ปวดหลังพอทนเป็นหนี้พอเลยคิดคนเดียวสู้คนเดียวบางทีมันก็ไม่ไหวเนาะ ฉะนั้นเป็นหนี้ต้องมีตัวช่วยและนี่คือตัวช่วยสำหรับคนที่เป็นหนี้เป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้ธุรกิจหรือหนี้เสียต่างๆหมุนไม่ทันขาดส่งงวดยายขอแนะนำให้รีบไปลงทะเบียนกับโครงการนี้เลยนะจ๊ะโครงการคุณสู้เราช่วย ตัวช่วยที่จะทำให้ลูกหนี้ปิดหนี้ได้ไวไปต่อได้เร็วจะดียังไงและจะไปต่อได้ยังไงนะฟังจากปากผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตัวจริงเสียงจริงได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาพรสุทธศรีชวีชัยนะคะ เป็นหนี้คือเอาบ้านไปจำนองที่ธนาคารนะคะ เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัว นี่นี่เดิมตอนที่หนูกู้ครั้งแรกนะคะ หนูผ่อนจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ค่ะ หนูก็เลยไปทำการกู้เพิ่มอีกสัญญาหนึ่งหนูก็พยายามแบกหนี้ภาระนั้นมาจนแบบหนูเริ่มไม่ไหวค่ะ เพราะหนูเปลี่ยนงานด้วย หนูก็เลยติดต่อไปที่ทางธนาคารเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ ทางธนาคารเขาก็เลยให้หนูปรับโครงสร้างหนี้นะคะ ปรับโครงสร้างหนี้คือปรับทั้งสองสัญญานะคะ สัญญาแรกจะเหลือจ่ายอยู่ที่เดือนละ ห้าพัน ส่วนสัญญาที่สองมันจะเหลืออยู่ครึ่งนึงนะคะ ประมาณ สองพัน นิดๆ จนวันนึงพอเห็นโครงการนี้ออกแล้วหนูก็เลยสมัครเข้าไปแล้วทีนี้หนูผ่านเงื่อนไขธนาคารติดต่อหนูมาหนูไปทำสัญญาจากสัญญาแรกที่หนูจ่าย ห้าพัน นะคะหนูก็จ่ายที่ สองพันห้าร้อย ส่วนไอ้สัญญาที่สองหนูก็จะมาจ่ายอยู่แค่หกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ หนูอยากให้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ โครงการคุณสู้เราช่วยของรัฐบาลโครงการนี้นะคะ ที่ร่วมกับแบงก์ชาตินี่คือช่วยเราจริงๆค่ะ กว่าที่หนูจะผ่านมาได้ทุกวันนี้นะคะ หนูเคยเครียดมากค่ะ เครียดจนแบบร้องไห้ทุกวัน เพราะว่าหนูไม่ได้มีเฉพาะหนี้บ้าน หนูมีหนี้อย่างอื่นด้วย แต่พอหนูเข้าไปดูรายละเอียดของโครงการนี้เขาช่วยหนี้เยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ แม้แต่พวกสินเชื่อบัตรเครดิตต่างๆนะคะ หนูอยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้าร่วมนะคะ มันจะช่วยผ่อนหนักเป็นเบานะคะ แล้วอีกอย่างที่มันดีคือเราลดดอกนะคะ หยุดดอกเราจ่ายแต่ต้นนะคะ นี่เราจะได้หมดเร็วนะคะ
นี่เห็นไหมจ๊ะเป็นหนี้ไม่ต้องเครียดทุกปัญหามีเราอยู่ในนั้นเสมอเอ้ยมีทางออกเสมอ และนี่คืออีกหนึ่งเสียงยืนยันจากพี่ออนจ้า
สวัสดีค่ะอนุมาสิงโทค่ะ ก็โทรไปปรึกษาที่เจ้าหน้าที่ หนึ่งสองหนึ่งสาม ก็บอกว่าเขาแยกสัญญาให้ หก สัญญา สัญญาละไม่เกิน ห้าพัน บาท อันนี้เราสามารถจ่ายปิดจบได้เลยในจำนวนเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ได้ปิดหนี้คือดีใจมาก คือมีความกังวลว่าเป็นหนี้เราเรายังแก้ไขไม่ได้ พอมีโครงการของธนาคารแห่งประเทศไทยโครงการคุณสู้เราช่วยตรงนี้เข้ามา คือได้จ่ายปิดจบคือดีใจมากค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากให้คนที่เป็นหนี้อยากปลดหนี้นะคะ ยังมีโครงการคุณสู้เราช่วย หนึ่ง สองหนึ่งสาม โทรไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เป็นโครงการที่ดีมาก ให้คำปรึกษากับคนที่เป็นหนี้ไม่มีทางออก ขอบคุณโครงการนี้มากค่ะ
สุดยอดเลยจ้ะ เป็นหนี้ไม่ต้องเครียดเด้อ ถึงแม้ที่ผ่านมา อาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยดี แต่อย่างน้อยหน้าตาเราก็ยังดี เอ้ย มีโครงการดีๆ มาช่วยเราเสมอ ฉะนั้นต้องรีบเลย รีบสแกน คิว อาร์ Code นี้เลยนะจ๊ะ คุณสู้เราช่วย จะมีรายละเอียดและปุ่มคลิกเพื่อลงทะเบียนมาตรการ หรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คุณสู้ หมดเขตวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้ว รีบสแกน รีบเข้าเว็บลงทะเบียนได้เลยนะจ๊ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ธนาคาร และต่อ เก้าเก้า หรือสายด่วนแบงก์ชาติ สิบสอง สิบสาม ด้วยความปรารถนาดีจากธนาคารแห่งประเทศไทยจ้า